ทักทายกับน้องดาวสไตล์รุ่งเรืองนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณซิตี้สาวคำก็กลับมาตอบกับคุณต้นตาตึงด้วยนะคะสวัสดีครับนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรไปไปบังไปบังฝาผนังนะคะสวัสดีค่ะคุณยายงุ่มงามนะคะโอ้ ฝากรถนะคะพี่ไก่ขออาบน้ำแป๊บนึงได้จ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวดูแลให้อย่างดีเลยนะคะน้องดาวก็บอกว่าสวัสดีไม่ได้ใช้มือถือไปเนาะ พอดีจะเอามือถือมาดูข้อมูล <laughs> นะ ก็เนาะคือเท่าที่สังเกตนะคะแต่ตัวไก่เองตอนนี้คือ ช่องนะคะก็จะมีมีสีแดงนะคะมีสีแดงแต่ก็พยายามที่บอกว่าจ้านะคะคุณสราวุธนะคะบอกทักทายทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แต้มนะคะสวัสดีที่นะคะห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่มีพัดลมอ่ะพยังชั่วนิดนึงนะคะตอนนี้ต้องใช้ทิชชู่ใหญ่ๆพูดก็ไม่เป็นไรนะคะ นะท่านไหนที่เออมีภารกิจหรือว่าจะไปส่งกำลังใจเพื่อนนะคะได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะเออเรารู้สึกว่าอืมเพื่อนคนนี้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะคะเขาก็อยากจะเป็นมิตรด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกแรงใจหนึ่งเนาะนะ ตัวแกเองไก่ก็แบบไม่ช่องไก่จะดีค่ะซิตี้เสาคามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจนะคะ ทันไหมน้องไก่นะคะ จะเป็นเวลาอีกเวลาที่หลายๆบ้านเนาะนั่งทานอาหารก็ส่วนใหญ่แล้วรวมๆกันน่ะนะคะทานอร่อยๆนะคะคน สังวานนะคะพี่สังวานบอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจนะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแล้วตัวหนังสือก็สีขาวนะคะก็จะแบบพยายามยึกยักยึกยักมองพอมาเจอตรงแถวๆนี้ค่ะจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะนะคะคุณยายนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ไก่ชอบคือเราได้ไปเจอเจอกับท่านอื่นๆนะคะแล้วเราก็จะไปเห็นนะคะไปเห็นการพัฒนานะคะที่วันนี้นะคะมาถึงปราจีนบุรีเลยนะคะมาให้กำลังจิตกำลังใจเนาะมาส่งกำลังใจนะคะก็ในระหว่างที่พระปฏิมาองค์พระปฏิมาเนาะนะคะนี่แหละค่ะก็คือคำสั่งสอน <laughs> ชื่อและนามสกุลนั้นสำคัญชะไหนนะคะคุณต้นบอกส่งกำลังใจครับนะคะขอบมาตกตั้งแต่เช้าจริงๆเลยอะเช้าตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะยังมีแบบลงเยอะบ้างน้อยบ้างนะคะตามความเหมาะสมของ เขาเลย น้องสายบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายงุ่มงามค่ะนะคะน้องสายก็บอกสวัสดีค่ะคุณยายอ้วนนะคะวันนี้ก็ได้นะคะเนาะคือเท่าที่สังเกตนะคะแต่ตัวแกเองตอนนี้คือ ช่องนะคะก็จะมีมีสีแดงนะคะมีสีแดงแต่ก็พยายามกับน้องพรด้วยนะคะเหมือนน้องพรจะน่าจะไปแล้วนะนะคะ เพราะเวลาอย่างนี้นะคะคุณผู้ไทยทักทายกับคุณสมชายนะคะดีครับพี่สมชายนะคะก็ทักทายกันเนาะเรารู้จักกันนะคะก็ไปที่นั่นเขาเรียกอะไรเพื่ออทักทายเพื่อนเนาะนะคะแล้วก็ไปเพิ่มพลังบวกเหมือนอย่างที่น้องแอนพูดนะคะไปเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราเองนะคะบางชายกับน้องแอนส้มตำนะคะสวัสดีครับคุณแอนส้มตำนะคะน้องแอนใกล้จบหรือยังเนาะนะคะ แล้วก็ไปรู้จักกันนานมากแล้วนะคะแต่ พอมาอยู่ในห้องนี้แล้วเดี๋ยวเด็กๆเขารู้ว่าอยู่ในห้องนี้เขาจะเคาะประตูนะคะ พอเรา เจอกันเย็นๆการ พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วนะคะก็ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะเจอเจอน้องมนนะคะสามารถที่จะมากเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเลยนะคะที่ ไก่นะคะวันนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกแล้ว <laughs> มันไม่มีไม่มีแอร์นะคะแต่มันก็รู้สึกว่าเย็นๆนะคะแต่ก็คือเปิดพัดลมสองตัว เปิดแต่คือต้องเปิดเป่าขึ้นข้างบนนิดนึงเนาะ พอเราได้รู้จักมันคือได้รู้จักคุ้นเคยกันแล้วนะคะท่านไหนที่เปิดบ้านเนาะก็จะตามไป <laughs> นะคะก็อาจจะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศนึงนะคะที่มาพบปะเจอเจอกันในห้องแปลกๆ <laughs> แล้วก็ทุกๆท่านคะทานอาหารเย็นกันหรือยังนะคะช่วงเวลานี้นะคะ ทุ่มครึ่ง <laughs> นะทุ่มครึ่งแล้วนะคะก็อุขาทักทายกับเยอ้วนนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องพรก็บอกกอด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 ค่ะคุณยายนะคะคุณยายงุ่มงามก็น่ารักน่ารักนะคะ เยอ้วนบอกว่าไม่ตกจ้าวันนี้เยกำลังใจให้อีกนะคะ ขอบคุณมากๆว่าเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วค่ะนะคะแต่ก็จะได้เวลาที่จะ อาจจะช้านิดนึงนะคะเนี่ยนะคะก็บางทีตัวเกเองเนาะก็คืออาจจะแบบมาคือไม่ค่อยมาเร็วอะค่ะได้ยินที่คุณต้นพูดเนาะนะคะ นะพอ อันนี้ไก่ก็คือไก่อะลองทำหลายวันแล้วแต่ได้อีกด้วยนะคะก็กำลังใจนะคะคือเราให้ใครไม่มีวันหมดนะคะความเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นมิตรจิตมิตรเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะน้องต้นก็ทักทายกับน้องพรนะคะกอดกอดกอดค่ะพี่สาวนะคะพี่แต้มนะคะบอกทักทายนะคะกับน้องต้นด้วยนะคะทักทายน้องต้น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 ตกตั้งแต่เช้าจริงๆเลยอะเช้าตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะยังมีแบบลงเยอะบ้างน้อยบ้างนะคะตามความเหมาะสมของ เขาเลยทายกับน้องแอนส้มตำนะคะสวัสดีครับคุณแอนส้มตำนะคะน้องแอนใกล้จบหรือยังเนาะนะคะ แล้วก็ไปรู้จักกันนานมากแล้วนะคะแต่ เนาะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่สะดวกนะคะเป็นช่วงเวลาที่สะดวกเพราะว่า อย่างหนึ่งเลยถ้าเป็นวันธรรมดา <laughs> ขออนุญาตนิดนึง ห้องนี้จริง คือตรงนี้เนาะคือเราเข้าใจนะคะเพราะว่าบ้านหลายหลังนะคะเปิดในช่วงเวลานี้นะคะนะตัวเองก็เนาะไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า ยังไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการหรือเชี่ยวชาญอย่างนั้นนะคะก็ได้แค่พูดคุยทักทายแล้วก็พูดคุยกันเรื่องทั่วไปไม่ได้นะคะไปเอาออกไม่ได้แต่ยังหาวิธีอยู่นะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องสายนะคะสวัสดีค่ะพี่กายนะคะพี่น้องสายก็บอกว่าส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากนะก็ยังไงก็จับไม้จับมือกันไปเนาะนะคะยังไงเราก็เจอเจอกันนะคะเพราะว่าเราหมุนเวียนกันอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะจะเป็นเวลาอีกเวลาที่หลายๆบ้านเนาะนั่งทานอาหารก็ส่วนใหญ่แล้วรวมๆกันนะคะทานอร่อยๆนะคะคน ก็คือต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะที่เขาตกไม่แรงนะคะแต่ก็ยังได้ไปบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ น้องปุ้ยก็บอกว่าสวัสดีจ้านะคะพี่วาสนา นะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ที่ ทุกๆท่านนะบางท่านน้องมะละหวานนะคะ น้องมะละหวาน ก็โปรไฟล์ชื่อโปรไฟล์เนี่ยค่ะ ทั้งสองอย่างอะค่ะ <laughs> ทั้งตัวตัวขาเยอะๆนี่ก็ตัวขาน้อยนะคะไม่ได้เลยทั้งสองอย่างเลยนะคะโอ้ พี่วาสนานะคะน้องพรก็ทักทายกับคุณซิตี้สองคำด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะกับน้องพรด้วยนะคะเหมือนน้องพรจะน่าจะไปแล้วนะนะคะ เพราะเวลาอย่างนี้นะคะ <laughs> ขออนุญาตนิดนึง ห้องนี้จริงๆทั้งเพื่อนๆเก่าเพื่อนๆใหม่นะคะโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะไก่ขออนุญาตดูเวลานิดนึงนะคะก็จะได้คืนเวลาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องจ้านะคะขอบคุณมากๆเลย ทั้งมาเพิ่มพลังบวกให้พี่ไก่แล้วก็ทั้งเพิ่มพลังบวกให้น้องแอนด้วยนะคะน้องปุ้ยปุ้ยก็บอกว่าส่งกำลังใจจ้านะคะขอบคุณมากนะคะ บางทีก็จะได้ยินเสียงตึงๆปังๆบ้าง เพราะว่าคุณยายงุ่มงามน่ารักน่ารักนะคะเข้ามานะคะก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็กับน้องน้ำหอมนะคะสวัสดีค่ะน้องปุ้ยก็ทักทายกับน้องวัยรุ่นนอนนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็ นะคะขอบคุณมากๆเลยไปไหนมาไหนได้อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะไปเจอกันนะคะอู้เยอะแยะมากมายต้องเป็นหมื่นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ <laughs> นะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายนะคะเดวีล้อนะคะสวัสดีค่ะมีกำลังกำลังใจที่จะทำภารกิจทำหน้าที่ของตัวเองนะคะให้สมบูรณ์แบบต่อไปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ ทุกๆคนนะคะตอนนี้ก็ผู้ไทยนะคะคุณสมชายทักทายกับคุณพี่สราวุธนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องพรก็ทักทายกับคุณหนุ่มภูไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายก็ทักทายกับคุณยายงุ่มง่ามค่ะกอไก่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 มาแย้วมาแย้วนะคะนะก็มาถึงก็นั่งก่อนเลยนะคะพี่แต้มพักเหนื่อยก่อนนะคะทานน้ำก่อนได้เลยนะคะวันนี้มีแต่น้ำคือตรงนี้เนาะคือเราเข้าใจนะคะเพราะว่าบ้านหลายหลังนะคะเปิดในช่วงเวลานี้นะคะนะตัวเองก็เนาะ เดี๋ยวอ้วนก็คือรอรอเพื่อนเพื่อนรอครอบครัวเนาะหลายๆสมาชิกในครอบครัวนะคะก็จะพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พอเจอเจอกันแล้วเนาะนะคะเราก็รู้สึกคุ้นๆเคยๆกันอยู่เนี่ยแหละค่ะนะคะน้องพรก็แบบธรรมดาอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้เนาะเราก็ต้องต้องไปหาเสื้อที่แบบทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนิดนึงนะคะ เย็นมากเกินไปก็เพื่อที่นำกำลังใจที่ดีๆมาส่งให้ทั้งทั้งพลังบวกด้วยนะคะว่าค่ำคืนนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดนะคะหลับฝันดีราตรีนะคะ คือ จริงๆแล้วเป็นเป็นวันที่อ่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะคะคือคน